เดี๋ยวจะอ้อมไปดูไอ้แปดแสนทางนู้น
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็สวย
ตรงนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูที่ตรงนี้เนื้อที่สามไร่
สามไร่สองงานนะ
นี่ค่ะ สามไร่สองงานติดถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้าง สี่สิบสี่ เมตร เนี่ยค่ะ หน้ากว้าง สี่สิบสี่ เมตร แล้วก็ลึกไปถึงนู่นเลยนะคะ จำนวนสามแปลงค่ะ ที่ยังไม่ถมนะคะ ตรงนี้ไร่ละ หกแสนห้าหมื่น นี่ค่ะ อยู่หมู่หนึ่ง ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ เป็นพื้นที่ที่เป็นบริเวณนาแปลงนี้ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ
เรียกกระทงอยู่รอ
ติดกำแพงค่ะ ติดกำแพง
มันไปใหญ่ข้างหลัง
นู่นค่ะ แล้วไปติดรั้วสวนด้านนู้นนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็จำนวนสามนานะคะ เนี่ยนาแรกติดถนนคอนกรีต นี่ค่ะ คอนกรีตก็กว้าง แปด เมตรเลยนะคะ มีไฟฟ้าประปาพร้อมเลยนะคะ ติดกำแพงสวนของเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้เนื้อที่สามไร่สองงานปล่อยอยู่ไร่ละ หกแสนห้าหมื่น นะคะ ต่อรองได้ไหมคะ
ได้ได้ได้คุยกันได้
ลดได้นะคะ ต่อรองได้ตรงนี้อยู่หมู่หนึ่ง ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะคะ เนี่ยออกไปเลี่ยงเมืองนิดเดียว
นี่ตรงนี้เอง
นี่ค่ะ ออกไปเลี่ยงเมืองนิดเดียว แล้วก็ออกมาจากตลาดตัวเมืองสุรินทร์นะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ นี่ค่ะ ที่สวยมากๆเลย สัญจรก็สะดวกนะคะ นี่ค่ะ ที่คอนกรีตกว้าง แปด เมตรเลยด้านหน้า นี่ค่ะ ถ้าจะเอามาจัดล็อกได้เยอะมาก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เสาไฟนะคะ ที่สวยมากเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดคอนกรีต คอนกรีตตรงนี้ก็หน้ากว้าง สี่สิบสี่ เมตรเลยนะคะ แล้วก็ลึกไปถึงนู่นค่ะ ค่ะ จำนวนสามแปลงเลยนะคะ จำนวนนาสามแปลง ไปถึงเสาไฟฟ้า โอ้ย เสาที่ปักหลักทางนู้นนะคะ ตรงนี้สามไร่สองงาน นี่ค่ะ ปล่อยอยู่ที่หกแสนห้าหมื่น ต่อรองได้นะคะ นี่ค่ะ พื้นที่จริงเลยตรงนี้ เจ้าของก็กำลังหว่านข้าวนะคะ ข้าวยังไม่งอก นี่ค่ะ ทำนาก็สวย ทำสวนเกษตรผสมผสานก็ได้ โคกหนองนาก็ได้ นี่ค่ะ หรือจะมาถม ทำแบ่งล็อกจัดสรรขายก็ได้ นี่ค่ะ ตรงนี้สามไร่สองงาน ที่สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนบ้านก็มีอยู่แล้ว สี่ห้าหลังนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ เขาก็ทำรั้วรอบขอบชิด ไฟฟ้าพร้อม ประปาพร้อมนะคะ ที่สวยมากเลยเหมาะกับการสร้างบ้านก็ได้ ทำสวนก็ได้ ทำโคกหนองนาโมเดลก็ได้ หรือจะเอามาแบ่งเป็นที่จัดสรรก็ได้ ตรงนี้อยู่หมู่หนึ่ง ตำบลแกใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองนิดเดียว ไม่ถึงสองนาที แล้วก็ห่างจากตลาดไม่ถึงสิบนาทีนะคะ เราขับออกมาแป๊บเดียวเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ติดต่อมาเลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า นี่ค่ะ ที่สวยมาก confirm ค่ะ confirm